สวัสดีครับคุณวงศกรสวัสดีครับ คุณกรยุทธ์คุณอำนาจสวัสดีครับ คุณเหน่งชยูนสวัสดีครับ คุณช่างเล็กลงกลึงสวัสดีครับ คุณวินัยคงรักสวัสดีครับ คุณวิศกรน้อยร้อยล้านสวัสดีครับผม หลวงปู่หมุนก็มีนะครับนี่ครับ หมุนเงินหมุนทองอันนี้เหรียญรุ่นแรกครับ เหรียญรุ่นแรกหนึ่งแสนบาทตอกเลขหนึ่ง นะครับ เหรียญรุ่นแรกหนึ่งแสนบาทสวยมากครับ แล้วก็เหรียญรุ่นนี้นี่อันนี้ เสมา หลังหนุมาน หนุมานกับพระพรหมนะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท อันนี้ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทสวยมากครับ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท สวัสดีครับพี่พงศักดิ์ นี่ครับ อันนี้สองหมื่นหนึ่งพัน บาทครับอ่าสวัสดีครับพี่สมพงศ์พี่ธีรพัฒน์พี่พงศักดิ์พี่พรชัยพี่พนมสุกเกษมพี่แสวงทุ่มทอง หลวงพ่อหมุน นะครับหลวงปู่หมุน ทิตสีโลอายุร้อยห้าปีต่อโค้ดชัดเจนครับ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท เจ้าชุนเจ้าคุณฉัตรคุณเปียกเจ้าคุณฉัตรสองสี่เก้าเก้าเนื้อเงิน ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเนื้อเงินทองแดง สี่พัน สี่พัน นี่ต้องสวยจัดเลยนะต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะฮะเจ้าคุณฉัตรสองสี่เก้าเก้าน่าจะมีอยู่นะ คุณออสออสตลับทองเนี่ยปกติเขาซื้อกันเท่าไหร่ ตลับทองก็ก็จะมีแยกเรทหลายราคาถ้าตลับ แสงฟ้าเฮียเทงหรือว่าตลับที่มีเบอร์ต้นๆก็จะซื้อกำหนึ่งเกือบเกือบ สองพัน บาท เกือบเกือบ สองพัน บาทก็คือบาทละประมาณ สามหมื่น ราคาทองค่ากำเนิดกับค่าอะไรคุณก็จะไม่ต้องเสีย ที่ผมซื้อทั่วไปก็หมื่นกำละพันแปดถึงสองพันอยู่ที่ชื่อของ ของร้านตลับทองตลับทองในวงการก็มีหลายร้านนะที่ ศิลปะออกแบบแล้วไม่ใหญ่เกินไปสองถ้าตลับหนักเกินไปก็อาจจะ เป็นปัญหานิดหนึ่งคือบางใบสมมติว่ากิ่งบางบางบางใบเนี่ยตลับใบหนึ่งสักสามบาทก็ไม่มีคนเอาเพราะถือว่าหนักเกิน ครับนี่ครับสวยครับ เนี่ย นี่ครับ หนึ่งแสนบาทตอกหนึ่ง มนพการมนพการสี่หมื่นห้าสวยๆเลยมนพการ เดี๋ยวสักครู่นะผมดูวางไว้ถาดไหนมนพการมีองค์หนึ่ง รูปหล่อหลวงพ่อน้อยก็สวยครับนี่ฮะ รูปหล่อหลวงพ่อน้อย สามหมื่นสองพันบาท สามหมื่นสองพันบาท นะครับรูปหล่อพ่อน้อยสามหมื่นสองสามหมื่นสองสวัสดีครับพี่เปียกพี่ธีรพล คุณต้นแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมดูว่ามนพการแดงๆอยู่สวัสดีครับพี่รสาธรรมจันทร์ สักครู่นะเดี๋ยวดูก่อนว่ามนพการอยู่ตำแหน่งไหน นี่ครับมนพการ นี่ครับมนพการแดงๆเลย สี่หมื่นห้าพัน บาท สี่หมื่นห้าพัน บาทนี่ครับมนพการสี่หมื่นห้าพัน บาท นี่ฮะสี่หมื่นห้าพัน บาทมนพการ หมาชนกพิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กชุดหนึ่งสามองค์ ห้าหมื่นห้าถึงหกหมื่นพร้อมหนังสือ อยู่ในเลทราคานี้ฮะ ห้าหมื่นห้าถึงหกหมื่นพิมพ์เล็กนะ ประกอบด้วยทองคำ แล้วก็เหรียญนาคแล้วก็เหรียญเงิน พ่อเดิมฐานสูง นี่ครับสวยมากครับพ่อเดิมฐานสูง นี่ครับเหนือดวงสักครู่นะเหนือดวงจานแปดตัวนี่ครับ ทั้งตลับ นี่ครับทั้งตลับ ห้าแสนหกห้าแสนหกหมื่นบาท พอน้อยสักยี่แปดแล้วกันนะพอน้อยยี่แปดแล้วกันนะพอน้อยยี่แปด เนี่ยพอน้อยยี่แปดนี่ฮะ แล้วก็จะมีนี่ หน้าเสือสามหมื่นสองปีหนึ่งศูนย์ นี่ครับ แล้วก็มีคอน้ำเต้า คอน้ำเต้า เจ็ดหมื่น ยี่แปดครับป้าน้อย สวัสดีครับพี่จิโรจน์มาเลิศ พระคงลำพูนพระคงพอใช้ได้ครับพระคง หนึ่งเจ็ดบล็อกนวะ หนึ่งเจ็ดบล็อกนวะประมาณ สวยๆประมาณสามหมื่นห้าถึงสี่หมื่นเศษๆนี่ครับ สามหมื่นสองอันนี้พิเศษจานเยอะครับเดี๋ยวผมให้ดูจานเยอะนะฮะ รูปหล่อได้ยี่สิบแปดครับรูปหล่อพ่อน้อยยี่สิบแปด สองหมื่นแปด สองหมื่นแปดพันบาท นี่ครับอ่าเนื้อดวงดูนะฮะ นี่ฮะจานเยอะมากครับ จานจานเยอะเลยก็จานเยอะเลยทั้งด้านหน้าด้านหลังนี่ครับ เนี่ยจานเยอะทั้งด้านหน้าด้านหลังเอาสามหมื่นแล้วกันครับ เหนือดวงเอาสามหมื่นบาท จานเยอะมากครับอันนี้จานเยอะสามหมื่นบาท สวัสดีครับพี่ตาต้าพงศ์ นี่ครับ สองหมื่นแปดพันบาทเดี๋ยวผมซูมให้ดูหน้าตาชัดๆก่อนสวยครับอันนี้สวย นี่ครับสวยครับ สวยครับเอายี่สิบแปดครับสองหมื่นแปดสวัสดีครับพี่หมึกบางพีพี่วชิระ พี่บุญเพ็ง สองหมื่นแปดพันบาท สวัสดีครับคุณหมอคุณวัชระ อ่าเดี๋ยวมาดูที่เพิ่งเช่ามาใหม่นะว่ามีอะไรบ้างนะ ดูนะครับ เหรียญรุ่นแรกหลังเต่า ยันไม่เคลื่อนนี่ฮะ หลังเต่ายันไม่เคลื่อนนี่ครับ เหรียญหลังเต่ายันไม่เคลื่อน พร้อมตลับทอง อ่ายันไม่เคลื่อนพร้อมตลับทองหนึ่งใบ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาททั้งตลับตลับเปิดหน้าเปิดหลังครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท เหรียญท่านเจ้าคุณนอรุ่นแรกปีหนึ่งศูนย์ยันไม่เคลื่อนดูนะยันไม่เคลื่อน เหรียญอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างสวยครับ ยันไม่เคลื่อน หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นบาท พระพุทธบาทเขาบางทราย ตลับใบหนึ่ง นี่ครับมีตลับใบหนึ่ง ตลับเปิดหน้าเปิดหลังตลับ สิบเอ็ดจุดสาม กรัม สิบเอ็ดจุดสี่ กรัมนี่ครับ พระพอมีหน้ามีตานะฮะนี่ฮะ อ่า เห็นนะครับมีหน้าตานะพระพุทธมีหน้าตานะครับ พระพุทธบาทเขาบางทรายสองสี่หกหนึ่ง นี่ฮะ มีหน้าตา หนึ่งแสนสองหมื่นบาททั้งตลับ พ่อสุดอาบาก้าหนึ่งเจ็ดอาบาก้าหนึ่งเจ็ดถ้าสวยๆตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ ก่อนหน้านี้แพงตอนนี้อยู่ระหว่าง เจ็ดหมื่น ถึงแสนถ้าสวยๆ ข้างเลื่อยยังหาไม่เจอเลยพี่นรินทร์เหลืออยู่อันหนึ่ง แขนใหญ่ ไม่รู้อยู่ไหนสับไปสับมาสับไปสับมาในกล่องครับ พี่ทักไลน์อัดไว้แล้วกันงั้นเดี๋ยวเจอเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูฮะเพราะเหลืออันเดียวนะ พอสวยพอสวย นี่ครับหนึ่งแสนสองหมื่นบาท พระพุทธบาทเขาบางทรายสมเด็จโคสาจารย์ปีสองสี่หกหนึ่ง มีพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กแล้วก็มีพิมพ์กลาง มีเนื้อเงิน แล้วก็ทองแดงอมสำริดนะทองแดงอมสำริด ข้างหลังเป็นรอย พระพุทธบาทเนี่ยรอยเท้าก็เห็นลางๆนะฮะรอยเท้าพระพุทธบาท ทั้งตลับทองหนึ่งแสนสองหมื่นบาทหนึ่งแสนสองหมื่นบาท อันนี้ฮะ เจ้าคุณนอรูปเหมือนอสมเด็จหลังเสือหนึ่งหมื่นบาท สมเด็จหลังเสือเจ้าคุณนอหนึ่งหมื่นบาท อันนี้ ติดที่หนึ่งสมัยก่อนติดที่หนึ่งนะฮะเขาค่อนข้างสวยนะ เดี๋ยวผมดูให้ว่า หลังเสือนี่สวยครับ แต่ใบประกาศหายไปแล้วเนี่ย เนี่ยมีแต่ว่าส่งประกาศมานานแล้ว นี่ครับ หนึ่งหมื่นบาทมะขามเท่าหกหกไม่มีเลยครับ มะขามเท่าหกหกสวยๆอันหนึ่งเนี่ยก็หลักล้านนะ ราคาเนี่ยกระไหลทองเต็มๆองค์หนึ่งก็หลายหลายล้านบาท ดู พี่ตาต้าพงถามองค์ไหนเนี่ย อ๋อพิมพ์ใหญ่ครับพิมพ์ใหญ่ อันนี้พิมพ์ใหญ่ครับ มีเหรียญบาทมา นี่ครับพิมพ์ใหญ่นี่ครับ ดูนะฮะนี่ เทียบกับขนาดเหรียญนะบางทีมองไกลๆไม่เห็นว่าขนาดใหญ่ขนาดเล็กอันนี้พิมพ์ใหญ่ครับดูนะ ขนาดเป็นพิมพ์ใหญ่ฮะถ้าดูไกลๆไม่รู้นะฮะเทียบกับเหรียญบาทใหญ่กว่าเหรียญบาทใหญ่กว่าเหรียญทองแดงกระไหลทอง ปู่เขียนขวัญถุง ทองแดงกระไหลทองสองหมื่นบาทสวัสดีครับพี่หมึกบางพีสวัสดีครับดูนะฮะ ดูพื้นนะฮะดูนะรัศมีการปั๊มดูเสี้ยนที่พื้นนะเห็นไหม เจริญพรบนรายละเอียดถ้าเพื่อนๆส่องกล้องจะเห็นเลยว่าเสี้ยนที่พื้นเนี่ยของเลียนแบบถอดไม่ได้คมเท่านี้นะฮะดูนะฮะ รัศมีความคมดูในซอกแขนนะฮะนี่ถ้าดูที่ศีรษะท่านนะฮะดูนะ เดี๋ยวผมให้ดูที่ศีรษะนี่ เห็นไหม เส้นแตกที่ศีรษะเล็กๆคล้ายๆผมไฟเนี่ยเห็นไหมเส้นเล็กๆเห็นไหมนี่นี่คือรายละเอียด ในซอกหูก็มีเส้นแตก คือรายละเอียดของหลวงปู่ทิมเนี่ยถ้าเราส่องกล้องเนี่ยที่พื้นผิวสมมติเพื่อนๆได้พระมาเนี่ยส่องกล้องไปจะเห็นว่ารายละเอียดเนี่ย เก๊ถอดไม่ติดเลยความคมรายละเอียด เพราะว่าเนื่องจากว่าการแกะบล็อกสมัยก่อนเนี่ย แกะไปแกะมาเนี่ยมีเสี้ยนที่พื้นผิวเนี่ย เนี่ยฮะเห็นไหมเส้นแตกเยอะแยะเนี่ยดูนะฮะ เริ่มตั้งแต่เนี่ยเจริญพรบนเห็นไหม ตัวสระเอก็ยังมีเส้นแตกเล็กๆจอจานก็มีเส้นแตก รอเรือก็ยังมีเส้นแตกไปชนจอจานเห็นไหมทุกตัวเนี่ยมีความสัมพันธ์ในการแกะบล็อกหมดนี่คือหลักการในการพิจารณาเหรียญสมัยก่อน ว่าทำไมเส้นแตกต่างๆเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรเวลาสะสมพระเครื่องเป็นทุกเนื้อครับเนื้อนวะก็แบบนี้ แต่นวะเนี่ยผิวจะเป็นผิว บางคนเขาเรียกว่าผิวชินบัญชรเขียวปีกแมงทับกับผิวชมพูนวะอมชมพู ชมพูผิวพายเงินอ่ะเขามีสองสีนะถ้าเป็นเนื้อนวะ ดูนะผมให้ดูรายละเอียดเนี่ยฮะนี่ อย่างนี้เผื่อเพื่อนๆเจอที่บ้านเนี่ยสตาร์ทรับเช่าเนี่ยสมมติผมตั้งไว้สองแสนกว่าเนี่ยสวยๆแดงๆเนี่ยอันหนึ่งสองแสนผมเอานะฮะแสนแปดถึงสองแสนผมยินดีรับเช่านะเจริญพรบนส่วนเจริญพรล่างก็แสนสามถึงแสนห้าผมเอาเพราะราคาตั้งขายขายออกก็ที่เรียนให้ทราบก็คือประมาณแสนเจ็ดเราต้องบอกราคาที่ให้เพื่อนๆรับรู้ว่าพระทุกอย่างมีราคากลางราคากลางเกิดจาก ราคาที่มีการซื้อขายหมุนเวียนบ่อยๆในเว็บไซต์ในเพจต่างๆก็เป็นราคากลาง อ่านี่เป็นราคากลางให้เพื่อนๆเวลามีที่บ้านเราก็ตั้งราคาตามในเพจต่างๆแล้วก็ลดลงมา สิบ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เขาเหลือกำไร ถ้าจะให้เพื่อนๆได้รับรู้ราคากลางของพระเครื่องแต่ละชนิด ยกเว้นพระเบญจภาคีซึ่งเราไม่มีสิทธิ์จะรู้ราคากลางได้เพราะเนื่องจากไม่ค่อยเห็นหมุนเวียนอย่างพระ ห้าหมื่นแสนหนึ่งเนี่ยทุกคนจะเห็นหมุนเวียนเพจโน้นเพจนี้ทำให้เรารู้เรทราคาเตารีดเล็กผมมีแต่ หน้าแหงนเตารีดเล็กนี่ก็จะมีสองเตารีดเล็กเนี่ยจะมีหน้า หน้าใหญ่ก็คือหน้าแหงนหน้าเล็กก็คือแข้งขีดกับไม่ขีดเรทราคาเนี่ย ถ้าหน้าเล็กเนี่ยแข้งไม่ขีดเนี่ยระหว่างแสนสองถึงแสนห้าแต่ถ้าเป็นแข้งขีดสองแสนถึงสองแสนห้า คราวนี้ขึ้นอยู่กับความสวยความสวยดูอย่างไรคือหล่อมาเส้นหน้าผากชัดทุกเส้น ลูกตาชัดเจนถ้าเป็นหน้าเฉาะก็จะเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเตารีดเล็กจะมีหน้าตอกหรือหน้าเฉาะจะถูกกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเรามาดูรายละเอียดพื้นผิวต่างๆนะฮะ เห็นไหมครับเนี่ย เหรียญเจริญพรบนเนี่ยนะบนหรือล่างเนี่ยหยิบมาเนี่ยเพื่อนๆดูนะฮะอันดับแรกเนี่ยถ้าเจอเนี่ยเหรียญปั๊มเนี่ยมีคีบตั้งคีบตั้งที่ผมพูดก็คือขอบตั้งเกิดจากธรรมชาติเนี่ย ถ้ามีขอบตั้งเนี่ยแท้เลยเห็นไหมขอบตั้ง แล้วดูพื้นเนี่ยผ้าปั๊มปีหนึ่งเจ็ดหรือหนึ่งกว่าเนี่ยหรือสองกว่าเนี่ย รัศมีเวลาโดนเครื่องปั๊มเนี่ยจะมีการกระจายของพื้นรัศมีเดี๋ยวเส้นแตกเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะฮะ อ่าเรามาดูนะรายละเอียดพวกนี้เนี่ย เพื่อนๆเจอปุ๊บจะรู้เลยอ๋อแท้ดูอย่างนี้เองทำไมเซียนพระดูง่ายจัง นี่ฮะเห็นไหมขอบตั้งดูนะฮะทุกตัวหนังสือเนี่ย การปั๊มของเครื่องมูเล่ที่น้ำหนักหลายๆสิบตันกระแทกมายักช็อตที่เขาใช้ถอด ตำหนิหน้าหลังเนี่ยเขาถอดข้างในไม่ติด นี่ครับ ดูเสี้ยนนะ เนี่ยผมใช้ไฟเยอะนิดหนึ่ง ให้เพื่อนๆเห็นรายละเอียดชัดๆเนี่ยเห็นไหมเสี้ยนเยอะๆนี่เส้นแตกในเส้นแตกปลายนิ้วเนี่ยเห็นไหมคมๆเลยเห็นไหมถอดยากมากเนี่ยในร่อง ร่องที่สมาธิของมือเนี่ยขัดสมาธิเนี่ยฮะ มีเส้นเล็กๆคมๆเนี่ยครับ ดูนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู ปลดหนี้หลวงพ่อหลิวปลดหนี้หลวงพ่อหลิวไม่มีฮะ ปลดหนี้ไม่มีเหรียญถวายพระทหารมีครับนี่ครับถวายพระทหาร ถวายพระทหารสร้างปีสองพันห้าร้อยเหรียญนี้ เก้าหมื่นเก้าพัน บาททองก็ประมาณ ใกล้เคียง สองหมื่น นะ ตัวเหรียญประมาณ แปดหมื่น บาททองเกือบเกือบ สองหมื่น ทองเจ็ดกรัมกว่าเกือบเกือบห้าสิบตังค์นะครับ เหรียญสวยครับดูนะ เหรียญคมชัด จมูกแดงนิดหนึ่ง กระไหล่เต็มร้อย รุ่นนี้เสี้ยนที่พื้นเยอะมากนะเดี๋ยวผมดูอ่ะดูนะเดี๋ยวผมซูมเสี้ยนด้านหลังที่พื้นกระดานให้ดูดูนะ เห็นไหมครับเนี่ยคือรายละเอียดอ่อนเห็นไหมเส้นแตกเยอะแยะมากเลย ฉะนั้นของเลียนแบบเวลาจะถอดเนี่ยเขาจะถอดความคมไม่ติด ดูนะ ดูมนดบนะฮะเส้นแตกในรายละเอียดตรงพื้นมนดบดูนะทุกเส้นเนี่ยมีเส้นเล็กๆเนี่ยผมซูมให้ดูนะเห็นไหม เดี๋ยวจะเอากล้องอีกตัวหนึ่งลองซูมให้ดูว่าข้างในเผื่อเพื่อนๆดูที่มนดบบนหลังคามนดบเลยนะฮะ เห็นไหมฮะนี่ โอ้เดี๋ยวกล้องมันจะต้องย้อนกลับไปใหม่เดี๋ยวสักครับเดี๋ยวโฟกัสให้ดูนะ ไม่ได้ กล้องปรับไม่ทัน นี่ฮะเห็นไหมฮะผมจะให้ดูรายละเอียดความคมชัดของมนดบข้างในเวลาเราสังเกตพระนะฮะดูนะฮะ เส้นแตกรายละเอียดเนี่ยฮะเนี่ยผมกำลังซูมให้เห็นนี่ผมขยายไปประมาณสักสิบกว่าเท่านะฮะ เวลาเราส่องกล้องเราจะเห็นรายละเอียดเห็นไหมฮะดูนะเส้นแตกเยอะๆเลยนี่ดูนะ เนี่ยของเลียนแบบจะถอดเส้นเล็กๆ เป็นร้อยๆเส้น